ตารางสรุป TCAS ทั้งหมด สี่ รอบเด็ก หกสิบเก้า ห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ มาดูที่รอบที่ หนึ่ง ก่อนนะคะ รอบที่ หนึ่ง รอบ portfolio ค่ะ นั่นก็คือน้องๆที่มีแฟ้มผลงานหรือว่ามีคุณสมบัติที่โดดเด่นค่ะ ในรอบนี้นะคะก็จะเป็นการยื่น portfolio ค่ะ บางมหาวิทยาลัยหรือว่าบางคณะเนี่ยก็จะมีการใช้เกรดเฉลี่ยคะแนน TGAT หรือว่า TPAT นะคะ แล้วก็มีการสอบสัมภาษณ์ค่ะ ซึ่งในรอบนี้นะคะน้องๆต้องติดตามประกาศจากทางมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ การรับสมัครนะคะก็จะเป็นช่วงตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปค่ะ ในรอบนี้นะคะน้องๆสามารถสมัครได้มากกว่า หนึ่ง ที่ แล้วก็ติดได้มากกว่า หนึ่ง ที่ค่ะ แต่ว่าต้องยืนยันสิทธิ์เพียงแค่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ ย้ายมาฝั่งรอบที่สองมานะคะ รอบโควต้าค่ะ เหมาะสำหรับน้องๆที่อยู่ในพื้นที่นะคะ หรือว่ามีคุณสมบัติเฉพาะตามเกณฑ์การคัดเลือกค่ะ รอบนี้นะคะจะมีการกำหนดพื้นที่การรับสมัครค่ะ จะมีการใช้แฟ้มผลงาน เกรดเฉลี่ย หรือมีการใช้คะแนน TGAT TPAT และก็ A-LEvel และก็มีการสอบสัมภาษณ์ค่ะ ซึ่งการรับสมัครนะคะ ก็ให้น้องๆติดตามข่าวสารจากทางมหาวิทยาลัยประกาศอีกทีค่ะ การรับสมัครของรอบนี้นะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาปี หกสิบเก้า เป็นต้นไปเลยค่ะ ถัดมารอบที่ สาม นะคะ รอบ admission ค่ะ รอบนี้นะคะ เหมาะกับนักเรียนทั่วไปและนักเรียนกลุ่มกสพทค่ะ ซึ่งรูปแบบนะคะจะเป็นการจัดอันดับ สิบ อันดับ โดยจะใช้คะแนน TGAT TPAT A-LEvel แล้วก็ GPAX ตามสัดส่วนของเกณฑ์การรับของแต่ละคณะและก็มหาวิทยาลัยค่ะ แล้วก็จะมีการสอบสัมภาษณ์ในตอนท้ายด้วย โดยจะสมัครในช่วงของเดือนพฤษภาคมปี หกสิบเก้า นะคะ ในรอบนี้นะคะน้องๆเนี่ยจะสมัครได้สูงสุด สิบ อันดับค่ะ จะติดเพียงอันดับเดียวเท่านั้น และรอบที่ สี่ นะคะ รอบสุดท้ายรอบ Direct Admission หรือการรับตรงอิสระ รอบนี้นะคะจะเหมาะกับน้องๆที่ยังไม่มีสิทธิ์เข้าศึกษาณสถาบันใด ๆ ค่ะ ซึ่งการรับสมัครนะคะ ทางมหาวิทยาลัยก็จะมีกฎเกณฑ์เป็นอิสระเลยค่ะ อาจจะมีการใช้แฟ้มผลงานเกรดเฉลี่ย คะแนนสอบ TGAT TPAT และก็ A-LEvel แล้วก็มีการสอบสัมภาษณ์ค่ะ ในรอบนี้เนี่ยน้องต้องติดตามข่าวจากการประกาศของมหาวิทยาลัยนะคะ รอบนี้นะคะจะรับสมัครหลังจากที่ประกาศผล Admission เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือช่วงเดือนมิถุนายนของปี หกสิบเก้า ค่ะ น้องๆเด็กหกสิบเก้า นะคะ ถ้ารู้แบบนี้แล้วเนี่ยก็เตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็คอยติดตามข่าวสารการประกาศของมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดติดตามช่อง OpenDurian TCAS นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการเรียนต่อมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ